เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับทางด้านของบ้านเรือนพักอาศัยก็ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านของธุรกิจ commercial ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นถ้าดูว่าอุตสาหกรรมประเทศเราเนี่ยมีอยู่บางช่วงเนี่ยการใช้ไฟโตเกินสองเท่าของอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจ ก็เป็นช่วงที่เรามีการลงทุนทางด้านของอุตสาหกรรมเติบโตค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะช่วงที่มันมีค่อนข้างมีการขยายตัวทางด้านของภาคประเทศนะครับก็เป็นช่วงที่เรา หุ้นไฟฟ้าค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนั้นคนที่จะได้ดีมาในประเทศส่วนใหญ่จะเป็นที่ทำให้มันเติบโตเยอะๆคือทางด้านของอุตสาหกรรมนะครับส่วนครัวเรือนบ้านพักอาศัยก็จะโตไปตาม ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอ นะครับ ทีนี้เรามาดูผู้ใช้แล้วเรามาดูผู้ผลิตบ้างอย่างที่ที่บอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการผลิตไฟเนี่ยนี่คือข้อมูลสมัยปีห้าหนึ่งแล้วปัจจุบันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่สัดส่วนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือครึ่งหนึ่งของไฟผลิตในประเทศไทยเนี่ยมันมาจากกฟผ.นะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากผู้ผลิตรายใหญ่เอกชนรายใหญ่นะครับสองอันนี้รวมกันก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับ แล้วที่เหลือคือ เอส พี พี ก็จะประมาณ สองพัน กว่านะครับ ซื้อจากต่างประเทศเล็กน้อย ทีนี้พอตรงนี้มันมีพอชั่นใหญ่มากๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเรื่องความมั่นคง ก็เลยทำให้นโยบายต่างๆของรัฐบาลเริ่มที่จะ เปลี่ยนไปแล้วคืออยากให้พอชั่นที่มันเป็นส่วนนี้มันขยายใหญ่ขึ้น ทางด้านของสัดส่วนให้มัน balance กันนะครับ แล้วก็ จะไปสัดส่วนมันก็จะไปสัมพันธ์กับตรงนี้ด้วย อันนั้นคือสัดส่วนของผู้ผลิตอันนี้คือสัดส่วนของเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการผลิตไฟในประเทศโรงไฟฟ้าทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังใช้แก๊สธรรมชาติอยู่นะครับแล้วบอกว่าที่เราพูดถึงคนใช้ พูดถึงผู้ผลิตไม่พูดถึงเชื้อเพลิงนะเชื้อเพลิงของไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ก๊าซธรรมชาติอันดับที่สองคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ่าน ครับประเทศไทยใช้ ก๊าซธรรมชาติอันดับหนึ่งถ่านหินอันดับสอง แล้วก็น้ำมันแล้วก็พลังน้ำ แล้วก็พลังงานทดแทนประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้อนาคตข้างหน้านี้ตัวที่มันจะเพิ่มขึ้นคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ครับเทรนด์มันจะคือมาทางด้านนี้นั่นคือทำไมซื้อหุ้นไฟฟ้าตอนนี้คุณจะไปทางด้านนี้เป็นหลักนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าทำไมนะครับเพราะว่าไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยบอกตรงๆว่า ไม่เกินสิบห้าปีนะครับจะหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มาจากที่ไหนครับ ของอ่าวไทยของปตท.สผ.นะครับ ฮัลโหล อ๋อคำถามนะครับ อ๋อโอเคครับก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่มาจากอ่าวไทยครับกับพม่านะครับ ครับ โอเคนะครับนี่คือ คอนเทนต์หลักๆที่อยากจะให้ให้ให้รู้จักไว้นะครับจะได้เข้าใจภาพรวมของของของอุตสาหกรรมไฟฟ้า โอเคนะครับทีนี้ ทำไมตรงนี้ มันถึงน้อยนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตรงนี้มันแค่น้อยก็คือคำตอบมันอยู่ตรงนี้นะครับ ต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าเองนะครับ อันที่สูงที่สุดก็คือเขาเรียกว่าลิกไนท์ลิกไนท์ก็คือถ่านหินที่